สวัสดีค่ะ หนูชื่อน้องไอเดียนะคะ
ชื่อเด็กหญิงอะไรนะคะ
หนู ชื่อเด็กหญิงน้องไอเดียนะคะ
ไม่ใช่ชื่อจริงอะค่ะ เด็กหญิงอะไร
เด็กหญิงน้องไอเดียนะคะ
ไม่ใช่ รู้อะไรกรอะไรนะ
อ๋อ
เด็กหญิงอะไร
เด็กหญิง
รู้ชื่อตัวเองหรือเปล่า
ไม่รู้แล้ว
ไม่ใช่กรอะไรกรอะไรอะ
ก็ละกัน
เออ ชื่อนั่นแหละนามสกุลอะไร เอาพูดใหม่ชื่อเด็กหญิงอะไร
หนูชื่อเด็กหญิงกาลการหานีชื่อเล่นชื่อนาง
ฮะนามสกุลอะไรนะ พูดชัดๆพูดใหม่ เด็กหญิงอะไรนะ
เด็กหญิงกาลการหานินชื่อว่าน้องไอ
ธานิน กรการธานินเหรอ
กาลการหานิน
อ๋อกรการทองนิน
ชื่อเล่นชื่อว่าน้องไอเดียค่ะ หนูอยู่อนุบาล3/1
โรงเรียนอะไรคะ
โรงเรียน
นิ่งๆดิโรงเรียนอะไร
โรงเรียน
จำไม่ได้แล้ว
ยังไม่ได้แล้วเพราะว่าไม่ได้ไปโรงเรียน
<laughs> ไม่ได้ไปโรงเรียนเลยจำไม่ได้เลย แล้วหยุดกี่วันแล้วคะเนี่ย จะเปิดเทอมหรือยัง
น่าจะใกล้แล้ว
น่าจะใกล้แล้ว ไอเดียดื้อไหม ไม่ดื้อเลย โอ้โห ไม่ดื้อเลย มาบ้านป้ากุ้งสนุกไหมคะ
สนุก
สนุกแล้วไปเล่นไหนบ้างวันเนี้ย ไปเล่นไหนบ้าง
ไม่ได้เล่นอะไรเลยได้อยู่บ้านอย่างเดียว
ฮ่าฮ่าป้ากุ้งออกไปทำงานละสิ
ใช่อยู่กับยายสองคน
แล้วกลัวไหม
กลัว
กลัวอะไร
<laughs>
เห็นกุ้งตัวใหญ่หรือยังในบ่อ
ยัง
เอายังไม่เห็นเลยเหรอยายไม่พาไปดูเหรอไปเอากุ้งมาย่าง กินไหมกุ้งตัวใหญ่ๆหันไปใส่กล้อง หันไปหากล้อง
ยังไม่ได้เจอสักกุ้งเลย
ไม่เขาเรียกว่ามันยังไม่ได้เจอสักตัว ยังไม่เห็นสักตัวเลยกุ้งนะ
<laughs>
แม่จะมารับวันไหน
พรุ่งนี้
พูดเพราะๆค่ะ แม่
ค่ะ
แล้วจะไปเที่ยวไหนคะ
ไปเที่ยว
อยากไปเที่ยวไหน
อยากไปเที่ยวทะเลกับสวนสัตว์
สวนสัตว์ โอ้โห ไปดูอะไรสัตว์
อยากไปดูกระต่ายกับลิง
ลิงเดี๋ยวบ้านป้ากุ้งก็มีเนี่ย เดี๋ยวมันก็มาลิงนะ ดูเปล่า
แล้วกระต่ายแล้ว
กระต่ายไม่มีหรอก มีแต่กุ้งให้ดู มีแต่กุ้งกับลิง แล้วก็นก
งั้นก็พาไปดูกุ้งหน่อย
เดี๋ยวพาไปดู มาบ๊ายบายก่อน
บ๊ายบายเดี๋ยวขอลาไปดูกุ้งก่อนกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งด้วยบาย
สวัสดีค่ะด้วย
สวัสดีค่ะบาย